แต่ข้าวอยู่บ้านเนี่ยไม่อยากไปแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ไม่อยากไปแล้วไง
วันครบรอบของเรา
ถามว่าเมื่อกี้ทำอะไร
เอ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ เอาเลย เอาแล้ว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 พ่อหนุ่มชุดขาวของเราอุ้ยกระดุมทีละเม็ด2 เม็ด3 เม็ด
เอาแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว 4 เม็ดเลยไหม4
เลยนะ
เม็ดเลยไหม
เราเป็นหนุ่มอีสานเธอต้องดูเราเต้นแม่ห้างมหาเสน่ห์
ได้สิเราชอบเลยแม่ห้างมาจัดมาเลยจัดมาเลยของโปรดของชอบเลย
เราชอบหมอลำเธอชอบ หมอลำไหมครับ
ชอบอะไรที่เป็นลำๆชอบอะไรที่เป็นลำๆ
ชอบอะไรที่เป็นลำลำ
พี่อะไรเนี่ย
เร็ว ใจดีๆกับเขาหน่อยทำแบบนี้ดิ วันครบรอบทั้งที
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ผมให้คุณครับ ทุกคนวันนี้นะครับผมก็เป็นวันครบรอบของเรานะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์และเป็นวันครบรอบของเราสองคนทุกคนรู้ไหมว่าปีนี้ที่ครบรอบเนี่ยครบรอบ9 ปีแล้วนะครับผมวันนี้ที่เอาดอกไม้มาเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์นะครับผมก็ บอกเลยว่าวันนี้นะทุกคนในเมื่อเป็นวันวาเลนไทน์ทั้งทีแล้วก็ครบรอบ9 ปีของเราทั้งที1 ปีมีครั้งเดียวขอจัดใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าแบบมาถึงนะทำคลิปเซอร์ไพรส์เลยมันดูแบบง่ายๆไปปะเพราะฉะนั้นจะเซอร์ไพรส์ทั้งทีก็ต้องแกล้งก่อนเชิงแกล้งไหมอันนี้นั้นไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆคือมันสาแก่ใจผมนะเพราะว่านัทเนี่ยจะเข้าไปคุยกับผู้ชาย <laughs> คือนัทเนี่ยต้องใช้แอปนี้เลยแอป Barelive นะครับผมในการที่จะหาผู้ชายคุยแบบฟินๆและทำให้นัทมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าหน้าแอปเลยเพราะว่าทุกคนดูดิแค่เข้าหน้าแอปอ่ะก็ใจจะวายแล้วว่าไม่น่ามีแฟนเลย <laughs> คือนะไม่ต้องพูดเยอะทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าแอป Barelive เนี่ยเขาทำถึงขนาดไหน มาพูดเยอะแล้วเข้าไปดูของจริงกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เห็น อะไรบ้างหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่คนน่ารักคนนี้เป็นของครูครับผม
เฮ้ยงานดีงานหล่อเลยอะ
เหงาไหมครับ
อันนี้กำลังเหงา
อยากได้เพื่อนสักคนไปอยู่ด้วยไหม
ตอนนี้กำลังเหงาเหงา
ตอนนี้กำลังเหงา
อยากได้มากกว่าเพื่อนอ่ะ
ปะปะเดี๋ยวพาไปทำอะไรสนุกสนุก
ว้าวทำไมสนุกอย่างนี้คือต้องบอกเลยว่า เมื่อกี้เขาบอกว่าอยากได้เพื่อนไหมเราไม่อยากได้เพื่อนแล้วตอนนี้เพื่อนเราเยอะแล้ว
มีเพื่อนเยอะแล้วดี <laughs> อ่ะเป็นให้หมดทุกอย่างเลยให้เป็นอะไรครับ
เขินทุกคนเอาจริงนะรู้สึกว่านะไม่ได้เข้ามาคุยกับผู้ชายแบบนี้นานแล้วอ่ะแล้วแบบคือมันทำให้แบบไม่รู้จะเริ่มยังไงคุยยังไงผู้ชายอ่ะทุกคนคือตอนนี้นัทอยากได้คนรู้ใจอยากได้คนที่ คอยทำทุกอย่างให้
คนรู้ใจก็เป็นให้ได้ครับรู้ใจแบบไหนกัน
รู้ใจแบบไหนอ่ะ
เอาทุกเรื่องเลยไหม
นัดว่าเข้าเรื่องเลยดีไหม
เข้าเรื่องเลยดีไหม
ว่าแต่มีอะไรให้ดูไหมช่วงนี้เหงาตา เขามีเหงาปากเหงาใจเราเหงาตา
เหงาก็ต้องกอดพาไปเที่ยวด้วย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ เอาเลย เอาเลย โอ้ยถอดแล้วถอดแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยอุ้ยหุ่นนะหุ่นไอ้
ได้ไหมครับได้ไหม
โอ้โหจะเป็นลม
ผ่านหรือเปล่าครับผ่านหรือเปล่า
จะเป็นลมจริงๆกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนเป็นก้อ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 นเลยแล้วไม่เคยได้เห็นจากคนข้างบนเลยคนข้างบนนี้มันไม่มีให้เห็นสักก้อนนึงของขวัญของขวัญอยู่ไหน เอาไม่งื้อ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 ถูกไปเอาแพงๆเลยไป ต้องเร็วรถพยาบาลให้หน่อยเมื่อกี้ไม่ไหวเห็นเมื่อกี้แล้วแบบ เรียกว่าพยาบาลเถอะ ambulance ด่วน
รถพยาบาลไม่ต้องเรียกเดี๋ยวผมไปรับ
ว้าย คือคนแรกเปิดมาก็ใจหวั่นไหวเลยอ่ะคือถ้าไม่มีแฟนนะบอกตรง คนนี้
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจนะครับ
อีกครั้งหนึ่งแล้วโชว์เก่งแบบนี้ใครจะไม่เอาอ่ะ แล้วใครจะไม่เอา โอ้ยโอ้ยเป็นก้อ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 นแล้วใส่เกงในขอบภาษาอังกฤษนี่คือถูกต้อง เกงในขอบภาษาอังกฤษคือถูกต้อง เฮ้ยเจ้าคำนี้ยัง อยากโดนแดไล เฮ้ยคนนี้ feel แบบ look daddy เลยเหรอ
มา sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่
ตามหารักแท้ไงก็รอรักแท้อยู่ตอนเนี้ยแต่ผมเหมือนจะเจอแล้วนะ
เอ้ยเอาดีเจอแล้วเหรอเพิ่งเข้ามาไม่ถึง1 นาที
ให้เขารู้ตัวเองผมไม่บอกหรอก
เร็วไปแต่ว่าก็ชอบนะ
อยากถอดเสื้อแล้วเนี่ยตอนนี้
ว้ายเอาดีเอาสิรออะไรหรอ
รู้สึกร้อนไปหมด รอมีคนกระตุ้นอยู่ตอนนี้
อุ้ยรอกระตุ้นเหรอ
เตรียมแล้ว
อุ้ยเตรียมแล้วเหรอ
จะทีละเม็ดถอดเลย จะดีเหรอถอดเลย
อันนี้เลย วาย
หืม
วาย
ขอบคุณครับ
นี่กระตุ้นไหม กระตุ้นพอไหมทุกคนเก่งในขอบภาษาอังกฤษมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง
ตัวนอกออกแล้วนะ
อุ้ยถอดแล้วหนึ่งถอดแล้วหนึ่งทุกคนเห็นไหมเปย์นิดเปย์หน่อยเดี๋ยวเขาก็ให้เราดูของดีเองแหละมันเลย เริ่ม
เอาเลยเหรอจะดีเหรอเริ่มนี่
เอาแล้ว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 พ่อหนุ่มชุดขาวของเราอุ้ยกระดุมทีละเม็ด2
เริ่ม
เม็ด3 เม็ด
เอาแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วแล้วสี่เม็ดเลยไหม4
เขินนะ
เม็ดเลยไหม อุ้ยยังไม่เอาอีกเหรอ4 เม็ดยังไม่มาเหรอ4 เม็ดยังไม่มา เอาจริง อยากโดนแบไล
ขอบคุณครับ
อยากโดนแบไล
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้เด้งเด้งอีกเด้งอีก
เฮ้ย
เด้งงั้นแหละชอบของดี
ไป ไป อือ อืออือ
โอ้
อือ
โอ้ โอ้ยกระแทกหน้าแล้วกระแทกหน้าแล้วดีๆ
ขอบคุณครับ
จะเป็นลม อยากดูแบไลท์หน่อย
นี่ ขอบคุณครับ
ขอดูแบไลท์หน่อย โอ้
ขอบคุณครับ
ห้องนี้ทำเกิน
สุดท้ายผมก็ไม่เหลืออะไรอะเสื้อผ้า เห็นไหม
ใส่ ทำไมอากาศมันร้อนแต่ดูตัวเองดิ อุ้ยคนนี้เขาบอกมี skill ลิ้นด้วยเหรอฮะ ฮะ
อย่าไม่มี
มีคนเขาบอกว่าห้องนี้มี
ไม่มี
skill ลิ้น
มีที่ไหน
ยังไงนะรัฐก็ไม่รู้
<laughs> นี่ไง
โอ้โหยโอ้ยเซ็กซี่โอ้ โอ้
นี่
โอ้ย คือแบบนัดใส่เสื้อหนาวกันหนาววันเนี้ยเจอแบบเนี้ยเหงื่อแตกทั้งตัวเลยนะ อยากถอดเลยอะ เฮ้ยเจอแบบนี้มันใครจะไหวอะใครไหวบ้างทุกคนใครไหวคอมเมนต์ใครไหวเมนต์มา คือมันไม่ไหวจริงๆ
สวัสดีครับคนน่ารักคนนี้ของคุณจริงเปล่าครับ
เฮ้ยคนนี้ดูแบบเอาดี
หืม
ชอบอยู่นะอันเนี้ยเฮ้ยเข้ามา3 คนแล้วแบบดีทุกคนเกินไปปะเกินปุยมุยอันเนี้ยเกินปุยมุยเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรลองทายดูสิ
อืม ที่รักเรียกที่รักได้ไหมครับ
อุ๊ยถูกต้อง
เรียกที่รักได้ไหมครับ
ไม่เจอแต่คนที่อยากรู้จักจริงนะเนี่ยคนนี้นั้นอยากรู้จักเลยอ่ะเป็นคนที่ไหนหรอ
ขอเป็นคนที่ไหนไม่สำคัญขอเป็นคนในใจพี่ได้ไหมครับขอเป็นคนในใจพี่ได้ไหมครับ
ขอเป็นคนในใจพี่ได้ไหมครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเรา หา เธอหัวใจยังว่าง
โอ๊ย มาแล้ว
ขอเป็นคนในใจพี่ได้ไหมครับ
เขาเริ่มแล้ว ชีเสิร์ฟชีหยอด
เต็งครับ
ห้องนี้ที่ไหนอุ้ยมาแล้ว
เต็ง
มาแล้วมาแล้วไงเขาเสิร์ฟแล้ว
อากาศร้อนๆนะครับ อุ้ย
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าโกโก้ครับอุ้ยอีกนิดเหรอ
เสิร์ฟแล้วไงเขาเสิร์ฟ อีกนิด
อีกนิดเหรอ
อีกนิดหน่อย โอ้ย โอ้ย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 ทำถึงเกินทำถึงเกิน
อุ้ยขอบคุณครับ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 
โอ้ยตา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 ยแล้วคือกางเกงอะใส่บ็อกเซอร์อย่างเงี้ยคือพร้อมถอดปะ
เดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์แป๊บนึงนะครับ <laughs> ขออนุญาตลงไลน์แป๊บนึงนะครับเหมือนว่าจะมีธุระด่วน
อุ้ย เวลาเดินอย่างนี้ก็อยากโดนแบไหลอยากโดนแบไหลเลย
อุ้ยขอบคุณครับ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 
อยากโดนแบไหลอ่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับน่ารักจังเลยน่ารักแบบนี้กับทุกคนปะเนี่ย
ไม่เราไม่เคยน่ารักกับทุกคนนะ
น่ารักแบบนี้กับทุกคนไหมเนี่ย
ไม่นะ
เขาห่วงนะเขาห่วงนะเต็ง
เรา แค่เธอเชื่อไหม เชื่อไหมว่าไม่เคยยุ่งกับผู้ชายคนไหนมาก่อนเลย
อีตอแหล
เปล่าจริงเปล่า
จริงตกใจไม่ไหวต้องเปย์ไป
ขอบคุณครับอุ้ยอุ้ย
มีอะไรอีก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากระวังตกอุ้ยขอบคุณ
ไป
ขอบคุณครับ อุ้ย
โอ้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 ตาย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  ตาย
ดีใจเครื่องบินลำแรกเครื่องบินลำแรกของบาลอนเลยนะเนี่ยขอบคุณครับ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 
โอ้ย โอ้ยวันนี้โดนผู้ชายเด้งใส่หน้า3 คนแล้ว โอ้ยตอนนี้โดนผู้ชายเด้งใส่หน้ามา3 คนแล้วแล้วคือนะจ๊ะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอ่ะตั้งที่ตัวเองมีผัวอยู่ เราเอาแบบสายหล่อสายหุ่นเท่ๆไปหมดละคนนี้ดูจะแนวน่ารักปะดูเด็กๆน่ารักไหมไม่รู้เปล่าลองเข้าไปดูก่อน อุ้ยคนนี้ดูเด็กยังเรียนอยู่เห็นไหม
ผมเรียนเพิ่งเสร็จครับผม
ใส่ชุดนักศึกษามาหาหน่อยได้ปะ
ใส่ชุดนักศึกษามาหาหน่อยดีเอ้ยไปตอนนี้ไปตอนนี้ ไปตอนนี้เดี๋ยวไปตอนนี้เลย
ไปตอนนี้เลย
สตาร์ทรถละสตาร์ทรถรอ
โอ้โหเขามีพร้อมว่ะเขามีพร้อมว่ะคนเนี้ย
ไม่รักแล้วอ๋ออุ้ย รักฮาร์ทเหมือนเดิม
อ้าว บอกแล้วคนอื่นต่อหน้าเราได้ไงอ่ะ อะไรอย่างงี้ในเมื่อเขาหน้าตาดีไงแล้วก็ยังดูเด็กอยู่อะไรอย่างงี้อยู่ คู่แข่งมันก็เยอะเป็นธรรมดาทุกคนสิ่งเดียวที่จะทำให้เราชนะคู่แข่ง นี่พอจะขึ้นที่หนึ่งได้ปะนี่เป็นไงพอจะขึ้นที่หนึ่งได้ปะด้วยการเปย์เลย
ให้เป็นที่หนึ่งเลยครับให้เป็นที่หนึ่งเลยครับรักไหมครับรักจอปอไหมครับ
โอ้ จอปอแปลว่าอะไรอ่ะจอปอแปลว่าอะไรอ่ะเจ้าเป้เหรอ
จอปอแปลว่าที่รักไงเอ้ยไม่ใช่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 
จอปอแปลว่าอะไรอ่ะ
จอปอแปลว่าเจ้าปลื้มครับผม
อ๋อเจ้าปื้มที่บอกเจ้าเป้เอ้ยแต่ว่าเราคล้ายๆอยู่
ที่รักทานข้าวหรือยังครับเขาอยากดูแลที่รักจัง
มาเลยว่าแต่เพิ่งเรียนเสร็จแบบนี้ไม่อาบน้ำหรอ ถอดเสื้อจีเดี๋ยวไปอาบให้
เฮ้ย พุงเขาโตนะเธอ
ไม่สนนะ
พุงเขาป่องไม่สนอ่ะเธอชอบพุงเหรอ
อาบน้ำ ต้อง
ถ้าเธอชอบพุง ก็แสดงว่าเข้ากับเราได้
อุ้ยตายอาชอบหมดอ่ะตอนเนี้ยจะพุงจะแผกจะอะไรเราเอาหมด
เป็นกลางๆเหรอวะ
สุดๆยังไงดีเขินนะดิ
สุดๆก็ขอแรงๆขอจัดเต็ม
เธอเราเอวไม่ดีนะเธอทนดูนะครับเธอทนดูหน่อยนะครับ
อุ้ยตายตายตายพูดแบบนี้แล้ว
ที่รักทนดูหน่อยนะครับ
เอาแบบเซ็กซี่ที่สุดในโลกนี้คือนั้นอยากเห็นแบบแนวเด็กมหาลัยแบบเนี้ยแล้วเต้นอ่ะแล้วมันดูแบบมันจะยั่วได้มากขนาดไหนอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยเด้งเด้งเด้งอุ้ยตายตายตายเด้งอุ้ยตายตาย
ว่าแล้ว
โอ้
แข็งขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยตายตายเด้งอีกโอ
เฮ้ยขอบคุณค้รับ
โอ้ยตาย เด้งเลยเด้งเลยเอาอีกเอาอีกใครอะไรสั้นพอได้แล้วคืออะไรเนี่ย ไม่สนค่ะ นี่โสดอยู่เนาะ ใครมาพิมพ์อะไรที่แบบตามกวน
โสดได้ไงเธอเป็นแฟนเราไง
อุ้ยลืมอุ้ยลืม
งอน
ลืมลืมลืม
งอนแล้วอ่ะงอนอ่ะ
โอ้ งอนอย่างนี้เหรอ
งอนเล่างอนเล่า
งอนอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคนงอนแบบนี้เหรอ แป๊บนึงนะ
งอนแล้วถ้าไม่งอวันนี้จะไม่กอดนะ
อุ้ยตายตายตายน่ารักอ่ะ นี่เจอเครื่องบินลำใหญ่ไปอ่ะหายงอนไหมล่ะ
เราเป็นหนุ่มอีสานเธอต้องดูเราเต้นแม่ห้างมหาเสน่ห์
ได้สิเราชอบเลยแม่ห้างมาจัดมาเลยจัดมาเลยของโปรดของชอบเลย
เราชอบหมอลำเธอชอบ หมอลำไหมครับ
ชอบอะไรที่เป็นลำๆชอบอะไรที่เป็นลำๆ
ชอบอะไรที่เป็นลำลำ
พี่อะไรเนี่ย ชอบอะไรเป็นลำๆ กูทนไม่ไหวแล้ว
มักบ่ครับผู้บ่าวอีสานมักบ่ครับ คนอีสานเว้า
อ๋อ เอ้ยเธอทำไมนานจังเนี่ยโอ้ยเขา รอจนเมื่อยหลังไปหมดแล้วเนี่ย อ้าวแล้วทำไมใส่ชุดดำอะไรแบบนี้ล่ะไปเร็ว
รอนานแล้วเหรอ
เขาเพราะใช่นี่เขาหิวมากด้วยจะได้ไปดินเนอร์กัน วันครบรอบของเรา เร็ว
เอ้าหิวเหรอ
หิวแล้วก็ได้ไป
รออะไร
กันไงรีบไปกันไงทำไมเธอทำหน้าแบบนั้นล่ะฮะเออ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้อ๋อ ไอ ไอเพื่อนมันโทรมาเออใน นั่นแหละมันก็โทรวิดีโอคอลเขาก็คุยกับมันเมื่อกี้เออ มันก็แบบถามว่านี่ไปไหนทำไมแต่งตัวอะไรเงี้ยเออแค่นั้นเองไปไปไปเขาพร้อมแล้ว
ไม่ต้องไปหรอก
โอ้ย
ไม่หิวอ่ะ
หิวจีแล้วเธอทำไมใส่ชุดดำด้วยไปเปลี่ยนชุดไปเอากันนี่
แต่ข้าวอยู่บ้านเนี่ยไม่อยากไปแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ไม่อยากไปแล้วไง
เป็นอะไรเขายังไม่ทำอะไรผิดเลยนะเห็นไหมเขาอุตส่าห์เตรียมดอกไม้ ช่อใหญ่ขนาดนี้มาให้วันครบรอบของเรา
ถามว่าเมื่อกี้ทำอะไร
ชอบอะไรที่เป็นลำลำ
พี่อะไรเนี่ย
เออคุยไลน์อยู่จริงๆไม่มีอะไรเธอไปเร็วหิวข้าวแล้วไป อ่ะดอกไม้ให้แล้วก็เราไปกินดินเนอร์กัน
ซื้อมาทำไม
วันครบรอบมันก็ต้องมีดอกไม้ไหม
ไม่ต้องกินบอกแดกอยู่บ้าน กินอยู่บ้าน
ทำไมเธอพูดจาแบบนี้ พูดจาดีๆเร็ว พูดจาดีๆกับเขาหน่อยทำแบบนี้ดิ วันครบรอบทั้งที ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
ถามว่าเมื่อกี้คุยกับใคร ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าคุยกับ
ไม่ เราก็อุตส่าห์ซื้อมา เออทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อ๋อขอโทษว่ะ แล้วเธอไม่ตอบเขาอะฮะ
แล้วเขาไม่ได้มีอะไรทำไมเธอโกรธอะไรขนาดนี้อ่ะ
เขารู้ว่าเธอเข้าไปเล่นแบร์ไลท์อะ
ก็แค่เล่น
แล้วบอกคุยกับเพื่อนไหน
ถ้าเขาบอกความจริงอ่ะเธอไม่ให้เขาเล่นนะ อุตส่าห์จะมาเซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ดีๆทำไมจะทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษว่ะ
ไม่ต้องอ่ะเธอเอาไปเลยไม่ต้องมาคุยด้วยแล้ว
ใจเย็นเลยขอโทษ ถ้าเธอบอกเขาดีๆตั้งแต่แรกเขาก็คงไม่โกรธขนาดนี้มันยังเหลืออีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ให้เขาก็ได้
ไม่เอาแล้วไม่ให้แล้วเธอ
เขาขอโทษเขาขอโทษเขาโกรธแรงไป
ตามมานี่เดี๋ยวก็รู้ แต่ว่าหันหลังไปทางนู้นเลยหันไปก่อน
อะไร ฮะ ทำไมต้องหันหลังด้วยอ่ะ
เอาหน้าหันไปหันไปค่อยๆเดิน
อะไรเนี่ยอย่าบอกนะมีอะไรแบบที่เขากลัวฮะ
นะค่อยๆเดิน เดี๋ยวก็รู้เอง
เอาดีๆเอาดีๆเธอ แล้วอยู่ข้างนอกบ้านเนาะ
อยู่ข้างนอกด้วยใช่อย่าเพิ่งแอบดูเด็ดขาดนะ เพราะเขาทำนานมากแล้วอย่าเพิ่งหันเด็ดขาดเลยนะรอตรงนี้นะ
อะไรวะเซอร์ไพรส์เยอะแยะ โอเค
รอตรงนี้เลย
อะไรเนี่ย มีเปิดรถด้วย
อย่าเพิ่งหันมา
จะบอกซื้อรถใหม่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อะไรวะ
แต่จริงๆนะเธอไปแอบเล่นเมื่อกี้ ที่หลังบอกเขาก่อนเออถ้าเขาบอกเขาก่อนเขาให้เล่นอยู่แล้วไงเขาจะไม่โมโหขนาดนี้ จริงนะ แต่นี่แบบ ยิ่งพูดยิ่งแบบ เดี๋ยววันหลังเจอบ้างแล้วกัน วันหลังจะเล่นบ้างแล้วกัน
อ่ะ เซอร์ไพรส์ครบรอบของเรา
อะไรเนี่ย โอ้โห
เป็นไง
โอ้
ชอบไหม
ชอบครับ
Nothing ever comes to me, yeah, in a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it.
เป็นไงล่ะชอบไหม
ทำเองหรือเปล่า
ทำเองสิจะให้ใครมาทำให้
ไม่เชื่อ
แล้วใครจะให้ใครทำ
ไปจ้างร้านทำไงคนอย่างเธอนี่นะทำแบบนี้ฮะไม่เอาจริงๆนะไม่เคยเห็นแบบเซอร์ไพรส์จากเธอเลย
น่ะ ดูถูกเขาไงคิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ดิ
ก็ใช่ไง น่ารักอ่ะ ไม่เคยเห็นเธอทำน่ารักแบบนี้เลย
เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำให้
ขอบคุณนะครับ
อุ้ยโอ้ ตกใจหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวหมาวิ่งไปนู่นเลย
ก็ใช่ไง
ขอบคุณครับ
เนี่ยทุกคนถ้าใครสนใจเล่นแอป Barelive เหมือนที่นัทกำลังเล่นแล้วแบบมีความสุขแบบนี้เนี่ยก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store หรือ Google Play นะครับแต่ถ้าอยากโหลดง่ายๆเลยเนี่ยนัทมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะกดเข้าไปดาวน์โหลดแล้วเล่นกันได้เลย